เป็นอะไร Oh no my god ไปแล้ว น่ะ น่ะ มาแล้วครับ มาแล้ว อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะคะ หรือทำใหม่ ทำใหม่วะ เอาทำใหม่นะ ยกเลิก ครับ ตอนนี้ฝรั่งเศสเปิดแล้วนะคะ เปิดร้านค้า เปิดให้นั่งกินข้างนอก แต่ไม่ให้นั่งกินอยู่ข้างใน นั่งกินกาแฟ กินนู่นกินนี่ข้างนอกนะจ๊ะ ห้ามกินในร้าน กินในร้านไม่ได้ วันนี้ก็มานั่งชิลๆ เอาโรงเรียนเลิกเลยอ้วน ผู้ใหญ่
À 2 heures.
มีเด็กน้อยมา ย่างไปย่างมา กลับบ้าน เลิกละ สวัสดี สวัสดี สวีดัส สวัสดี บูชู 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 ไม่มีอะไรนะคะ ไร้สาระไปวันๆ วันนี้ก็ออกมานั่งชิลๆ กับ mon amour นะคะ คิดถึงทุกคนเลย ดูเด็กๆ กลับบ้าน เจ็ด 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 วันนี้เป็นวันแม่ของ เอ้ย เมื่อวานนี้เป็นวันแม่ของฝรั่งเศส ยังไงก็สุขสันต์วันแม่นะจ๊ะ Bonne fête maman นะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข โอ้ย มีอะไร ตำรวจมาทำไมจ๊ะ มาจับดาดี้เปล่า จับดาดี้เปล่า
Oh, mais pas à vélo.
อ๋อ
เด็กน้อย avec vélo.
วันจักรยานแล้วนะ จักรยาน เด็กๆ ขี่จักรยาน บ่แม่นโรงเรียนอมรดินบ่อ้วน อ๋อ เด็กน้อยเนาะ น่าจะเป็นโรงเรียนอื่น ตำรวจมาเพราะดูแลเด็กๆ นะคะ เด็กๆ ขี่จักรยาน สวัสดีทุกคนเลย ทำไมมันอ่านข้อความไม่ได้ ทักทายกันได้นะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย นี่นะคะ ดูคนหล่อนะ ดูคนหล่อใส่เสื้อสีเหลืองวันนี้ คนหล่อมาทำอะไรไม่รู้ <laughs> คนหล่อมากาแฟนั่งชิลๆ นะคะ โอ้ วันนี้หล่อนะ นะ สวัสดียัง สวัสดีค่ะ <laughs> นะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คนหล่อด้วยนะคะนี่ค่ะคนหล่อ ลูกคนโตนะคะลูกคนโต ลูกชายคนโตนะคะ ตอนนี้ลูกชายคนโตอายุ 31 ปี แม่อายุ 37 ปี <laughs> ตอนเขามีลูกตอนอายุเท่าไหร่วะ <laughs> ถ้าตัวเอง 31เขามีลูกตอนไหน7 ขวบบ่6 ขวบ <laughs> 6 ปีเนาะเขามีลูกเธอ เขามีเธอ6 ปี สบายสบายตอนนี้เขาเปิดร้านเขาเปิดแล้วนะคะ ที่ฝรั่งเศสก็คือเขาให้นั่งข้างนอก ไม่ให้นั่งข้างในบ้าน เอ้ย มานั่งข้างในร้าน เพราะว่าถ้านั่งข้างนอกอ่ะ มันจะมีลมพัด ถ้านั่งข้างในมันจะเป็นแอร์ทึบหรือปิด เป็นห้องปิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยให้นั่งข้างนอกนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มเปิด กิจการก็เริ่มเปิดขึ้นเรื่อยๆ แต่จากที่ว่ากักมาเป็นปี ห้ามมีร้านเปิด ห้ามมีอาหารคือห้ามมีทุกอย่างอะยกเว้นห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะคะ ห้างสรรพสินค้าเปิดได้ แต่ร้านเล็กๆเนี่ยเขาเรียกบาร์ที่นี่บาร์นะคะ ตรงนี้อันเนี้ยเขาเรียกบาร์ให้นั่งกินบาร์ไม่เหมือนเมืองไทยนะที่เนี้ยอย่าคิดมากคือบาร์เมืองไทยจะมีแบบ ถ้าพูดว่าบาร์ใช่ป่ะจะมีสาวๆเซ็กซี่เซ็กซี่แต่ที่นี่แบบบ่มีอีหยังก้า <laughs> มากินกาแฟซื่อๆ <laughs> บ่มีคือไม่มีผู้หญิงเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ นี่คือบาร์นะคะนะให้ดูนิดนึงเพราะว่ามีคนเดี๋ยวเขาจะให้ตำรวจมาจับนะคะ ห้ามถ่ายหน้าคนอื่นเนาะก่อนที่ได้รับอนุญาตหรือว่าแอบถ่ายเขาอะไรเงี้ยเป็นสิทธิส่วนบุคคลมากที่นี่ ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ ไม่เหมือนเมืองไทยนี่ก็ดูคนหล่อไปก่อนนะคะคนหล่อกินกาแฟจิบกาแฟเบาๆอันนี้คือถ้วยกาแฟของฝรั่งเศสนะคะเล็กๆเนี่ยเท่านิ้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกาแฟบ้านเรามันจะถ้วยใหญ่ๆอันนี้นิดเดียวคือก็เป็นกาแฟดำส่วนดาดี้กินอะไรเอ่ยกินน้ำสับปะรดนะจ๊ะน้ำสับปะรดแซ่บๆที่ตอนนี้ฝรั่งเศสก็เปิด open มากขึ้น ให้คนออกมา เพราะว่าโควิดมีไหมมี แต่ตอนนี้โควิดคือติดแล้วไม่ตาย คือไม่ตายแล้วอะอยู่บ้าน14 วัน เอ้ยบ่แม่นอยู่บ้าน10 มื้อเนาะ2 อาทิตย์
Dans la tête ou
ตัว <laughs> มีคนจับได้นะคะว่าเราส่องคนหล่อนะคะอันนี้คือคนหล่อนะฉายาคนหล่อ คนสุภาพบุรุษ <laughs> เอาสองคนหล่อแล้วมันมีคนมาดูเยอะเด้ เออ
บ่มีคนดู
มีสี่คนพูน
บ่มี
มีโพด <laughs> เดี๋ยวให้มันถึงอีกนิดนึงก่อน อ่ะส่องเขาก็ได้นะจ๊ะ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  ตอนนี้ก็คือออกมาชิวๆนอกบ้านได้แล้ว โควิดก็เป็น negative นะคะ เป็นบวก ก็คือไม่มีเชื้อเอ้ยเขาเรียกว่าไม่มีเชื้อ แต่มีเชื้ออยู่ในร่างกาย คนที่ติดโควิดอ่ะ จะมีเชื้อทุกคนในร่างกาย แต่โควิดทำอะไรเราไม่ได้ คือเราเก่งกว่าโควิดไง คือดาดี้ติดโควิดแบบ 14 วันนี้เป็นวันอันตรายจริงๆ วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 เนี่ย อันตรายสุดๆ หายใจไม่ออกนู่นนี่นั่นมันจะมาครบหมดเลย พอเข้าวันที่ 8 9 จะโอเค 10 11 12 13 14 จะดีขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจแล้วก็ดาดี้ไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะ คอมเมนต์ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ แล้วขอบคุณบวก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 นิ้วโป้งให้ดาดี้ด้วยนะจ๊ะ คือตอนนี้ดาดี้ไม่ค่อยออนไลน์หรือว่าไม่ค่อยลงคลิป เพราะว่าเราออกจากบ้านไม่ได้ แต่ตอนนี้เริ่มออกจากบ้านได้ เดี๋ยวจะหาคลิปน่ารักน่ารักสวยๆมาให้ดู ฤดูร้อนของฝรั่งเศสมีอะไร มีอันนู่นอันนี้อันนั่น เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับ สู้ๆครับ ขอบคุณมากเลยอีสานพากินชมเที่ยว ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปชมนะ คือตอนนี้หายแล้วนะคะ หายมาเป็นเดือน น่าจะถึงเดือนแล้วเนาะนะหายโควิดจักมื้อละอ้วน เดือนหนึ่งแล้วปะ Fini Covid nu i un mois แล้วนะ1 เดือนแล้วนะคะ1 เดือนแล้วที่หายจากโควิด แล้วก็หมอก็บอกว่า เธอเป็นคนที่ว่าเก่งมากเลย แน่ว่าเขาเก่งอีกเด้ เก่งมากเลยที่สู้กับโควิดได้ร่างกายคุณแข็งแรงมากคนวะนะ แล้วก็ที่นี่ฉีดวัคซีนไหมฉีดนะคะ แต่ว่าดาดี้ก็คือติดโควิดอะติดโควิดคือต้องรออีก3 เดือนนะคะ3 เดือนถึงจะไปฉีดโควิดได้ เอ้ย ฉีดวัคซีนได้ แล้วก็วัคซีนที่นี่ก็เป็นวัคซีนไฟเซอร์นะคะ ไฟเซอร์ไม่ใช่วัคซีนเหมือนบ้านเรา ยังไงก็ขอบคุณนะ มาทักทายนิดๆหน่อยๆ ตอนนี้คือจะไปรับสาวแล้วนะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe หรือกดอะไรก็ได้ ติ๊ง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 ให้ดาดีด้วยนะ จุ๊บจุ๊บขอบคุณค่ะ